ากร้านด้วย
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่หมอแป้งนะคะวันเรียนน้ำไม่ตาเป็นไงบ้าง
โอ้ย ได้เยอะเลยค่ะ
อืม
แบบ ทั้งที่เรียนลายมือไปแล้ว
อืมลายมือ
ประมาณรอบนี้ก็รู้สึกเหมือน
รอบแรกเรียนลายมือรู้สึกยังไง
อ๋อ รอบแรกก็เหมือนกับทะลวงข้างในหมดแล้วค่ะ <laughs> คือแบบว่าปรับทุกอย่างจริงๆค่ะ
อื ม อืม
จากที่ขี้กลัวไม่มั่นใจแล้วก็ แม้กระทั่งความปังลายมือที่ครูปรับไปให้
อืมฟังไหมคะ
สุดยอดมันแบบ อุ้ยหนูไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนอะ
นี่ ครูบอกให้ถ้าครูเปิดรับสักลายมือนะล้น
หนูบอกเลยจริง
<laughs> นักเรียนยังกรี๊ด
ๆพูดแล้วยัง พูดยังขนลุกอยู่เลยค่ะเนี่ยเพราะว่า หนูอะเจอแบบว่า TikTok หนูทำมานานมากแล้วมันไม่ปัง
เออเออไม่ฟัง
เสร็จปุ๊บสักลายมือครูไปวันเดียว
อืม อืม
อีกวันหนึ่งทำคลิปลง
อืม
ยอดวิวเป็นแสนกว่า
อือหื
ห
อ
นูนั่งทึ่งกับตัวเองแต่ก็พยายามทำปั่นปั่นปั่นไปเรื่อยที่
ความโชคดีฉันกระเด็นไปโดนแก
หนูมาเอาพลังครูสุดๆแล้วค่ะจริง
นะคะอ่ะวันนี้หมอแป้งนะคะเปลี่ยนเป็นคนใหม่หมดแล้วนะคะวันนี้เรียนน้ำไม่ตาเป็นไงบ้าง
ๆค่ะ โอ้วันนี้นาเมตตาเนี่ย ก็อีกระดับขั้นหนึ่งเลยค่ะที่แบบทะลวงข้างในอีกรอบนึงอะ
หลายรอบ
ทะลวงเลยล้างท่อเลย
ทะลวงหลายรอบจริงๆค่ะมัน
ล้างท่อ
ล้างท่อไปเลยนะคะล้างท่อไปเลย
แบบ แล้วทีเนี้ย ได้เห็นข้อด้อยตัวเองเยอะที่ทำไมเราที่ผ่านมานะ
อืม
เราไม่มี คนเขาเรียกอะไรนะเหมือนเราไม่มีนะ
เราก็สวยนะ
เราเข้าใจเลยนะ
ทำไมเราไม่มีนะเราก็เก่งนะถ้าเราไม่มีนะ
เออ ใช่ค่ะ
เราขาดอะไรวะ
อืม
เออวันนี้รู้แล้วใช่ไหมคะ
วันนี้ได้รู้แล้วค่ะแล้วก็จดไปเยอะมากเลยแบบเทคนิค
ใครนี้ใครอยากจะปังนะคะสักลายมือนะเมตตากับหมอแป้งติดต่อได้ไงคะลูก
ติดต่อหน้า Facebook ได้เลยค่ะ หน้า Facebook ชื่อหมอแป้งนะคะพลิกชะตาปรับลิขิตฟ้าค่ะก
อืม็
ทั้ง ที่ TikTok ก็ชื่อเดียวกันค่ะ
อืมชื่อง่ายนะคะหมอแป้งพลิกชะตาลิขิตฟ้านะคะชื่อ
ค่ะปรับลิขิตฟ้า
ปรับลิขิตฟ้านะคะ
บังเอิญมากเลยค่ะครูคือชื่อเนี่ย ไปตั้งก่อนจะได้รับหนังสือครูอะแล้วมันชื่อตรงกับหนังสือครูพอดีเป๊ะหนูก็กรี๊ดเลยอะแบบว่าเหมือนมันดึงมันตรงกันไปหมดเลยอะค่ะ
อืม ดีใจ ต่อไปแกจะกรี๊ดหนักมากนะคะเพราะว่าความสำเร็จความโชคดีมันจะมาหาอาจารย์แป้งนะคะขอบคุณมากค่ะ
สาธุค่ะขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ